Yo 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 everyone can fly มาเจอกับพี่ไม้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ไม้เซตอุปกรณ์อยู่นะ ไม่ได้ยืนฉี่นะ อ่ะโอเคนะครับ พร้อมแล้วมีน้องๆนะครับ หลายคนนะบอกว่าอยากจะให้พี่ไม้เนี่ยทำคลิปนะครับ ให้ดูในส่วนของกล้องนะฮะ DVR นะครับ หรือว่าภาพจากแว่น Goggle DJI นะครับ ที่พี่ไม้ใช้เนาะไปกันเลย วันนี้นะครับพี่ไม้จะ test นะครับสักประมาณ 1.5 กิโลนะครับก็คือกิโลครึ่งนะครับ โดยมีทั้งบินสูง บินต่ำนะครับ แล้วก็บินแบบลับหลังต้นไม้ไปนะ อ่ะเดี๋ยวดูพื้นที่โดยรอบก่อนว่าพี่ไม้ยืนอยู่จุดไหนยังไงนะครับ สังเกตให้ดีนะ พี่ไม้ยืนอยู่ที่บริเวณใต้ตึกตรงนี้นะ ใต้อาคารหลังนี้นะครับนะ แล้วก็ดูทิศทางนะครับว่าพี่ไม้หันหน้าไปทางไหนด้วยนะครับ ซึ่งพี่ไม้จะไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นกันเลยว่าสัญญาณภาพมันเป็นอย่างไรนะครับ พื้นที่นะครับโดยรวมนะครับที่พี่ไม้จะบินนะครับ ระยะความไกลนะครับ อาจจะประมาณสักกิโลกว่าๆแล้วก็พี่ไม้นะฮะจะหันหน้านะครับไปทาง นี่แหละที่เป็นประปาอยู่เห็นไหมครับเนี่ย พี่ไม้หันหน้าตรงมาทางนี้เลยนะครับ ตอนแรกพี่ไม้ก็จะบินมาทางด้านนี้ก่อนนะครับ สังเกตภาพนะ ภาพด้านล่างนะครับคือภาพจากกล้อง DJI FPV นะครับ ภาพทั้งบนทั้งล่างไม่มีการปรับแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ เป็นภาพจากตัวกล้องเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือบันทึกนะครับ จากแว่นนะฮะ Goggle นะครับ V2 ส่วนด้านล่างเนี่ยบันทึกจากตัวลำนะครับ ซึ่งด้านล่างพี่ไม้จะเปิดให้มีระบบกันสั่นนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยก็คือพี่ไม้จะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าพี่ไม้จะรู้สึกเวียนหัวนะครับ ถ้าเปิดใน Goggle เนี่ยพี่ไม้บินไม่ได้นะ พี่ไม้ก็จะให้มันเป็นมุมกว้างเห็นไหมมันจะกว้างกว่าเยอะเลยนะ มันจะโดน crop ออกไปเยอะเลยนะครับ เวลาที่ไปเปิดกันสั่นนะครับ แต่ว่า ภาพเนี่ยมันก็ยังคงมีสีสันสดใสที่เหมือนกันเพราะมันมาจากกล้องตัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้พี่ไม้ก็จะเยื้องมาทางด้านซ้ายนะครับ ระยะตอนนี้นะครับประมาณ 800 กว่าเมตรนะครับ ประมาณ 800ถึง900 เมตรนะครับ ดูนะ ย้ำอีกครั้งด้านบนนะฮะ DJI Goggle นะฮะ V2 นะครับ แล้วก็ปิดกันสั่นนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็นภาพนะครับ จากตัวลำนะครับของ DJI FPV นะครับ แล้วก็เปิดกันสั่นนะครับ ตัวล่างเนี่ยพี่ไม้เปิดในส่วนของแก้ distortion ด้วยนะครับ มันก็จะถูกครอบเข้าไปอีกนะฮะ ด้านบนนะครับพี่ไม้ไม่แก้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับพี่ไม้จะเริ่มบินลงต่ำนะครับ ซึ่งจะเริ่มบังแล้วนะครับเนี่ยต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีต้นไม้พวกนี้นะที่บังสัญญาณอยู่นะครับ ก็ลองดูนะ ลองดูภาพใน DVR นะครับว่ามันกระตุกไหมนะครับ แล้วมัน delay ไหมนะครับ พี่ไม้ก็จะบินไปเรื่อยๆนะครับ คือบินให้เหมือนปกติเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าบินสูง แล้วเพื่อทำการ test นะครับ ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ชัดเจนนะ พี่ไม้จะบินนะครับ แล้วก็มีท่าทางตีลังกาหน้าหลังซ้ายขวาบินมุดอย่างนี้นะ ลงด้านล่างอย่างนี้นะตอนนี้ก็คือบังแน่นอนนะครับ เห็นไหมไม่เห็นตัวพี่ไม้ละฝั่งนู้นนะ แต่พอโผล่มาแบบนี้นี่ก็เห็นอีกนะครับ เดี๋ยวพี่ไม้ก็จะบินไปบินมานะครับ สังเกตภาพนะ สัญญาณนะครับทั้งภาพนะครับทั้ง RC ตอนนี้นะครับ4ขีดเต็มนะครับก็คือ 100% นะครับไม่มีลดเลย ตอนนี้1กิโล200 เมตรนะครับ จุดนี้นะครับประมาณ1กิโล200 เมตรนะครับ300นะครับนี่ก็ไกลออกมาแล้วก็เป็นด้านข้างแล้วนะตอนนี้คือภาพอยู่ด้านข้างแล้วนะครับพี่ไม้ไม่ได้หันหน้ามาทิศทางนี้นะ อันนี้คือออกด้านข้างมาประมาณ45องศาเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ ค่อนข้างที่จะ สัญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแล้วนะครับคือมีต้นไม้บริเวณด้านล่างซ้ายมือของพี่ไม้นะครับที่จะเป็นตัวบังพี่ไม้จะบินขึ้นบนลงล่างให้เห็นกันเลยนี่นะครับแบบนี้นะ ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ1กิโล400กว่าเมตรนะครับเกือบ500นะครับเกือบกิโลครึ่งนะครับดูไปนะ ประมาณกิโลครึ่งนะครับ1กิโล500เมตรนะครับถ้าขึ้นบนแบบนี้ก็คือมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไม้จะลงต่ำแบบว่าให้ต้นไม้แบบบังแบบจ๋าๆเลยนะ บริเวณแถวนี้นะครับแล้วก็เป็นด้านข้างของแว่นด้วยนะครับดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ด้านข้างของแว่นนะ ภาพก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็กลับมาเป็นปกติต่อนะครับตั้งแต่ที่พี่ไม้นะครับเปลี่ยนเสานะครับตัวรับสัญญาณนะครับที่เป็นเสาแพดที่ติดอยู่ที่แว่นเนี่ยนะ สัญญาณภาพเนี่ยเราจะรับได้ไกลกว่านะครับไกลกว่าสัญญาณของตัวรีโมทหรือวิทยุนะครับถ้าไม่เปลี่ยนนะก่อนหน้านี้เนี่ยภาพเนี่ย จะแบบเบลอก่อนแล้วก็กลายเป็นภาพสีดำไปเลยนะครับซึ่งพอมัน disconnect นะครับภาพคือมันรับสัญญาณไม่ได้เนี่ยลำมันก็จะเบรกอัตโนมัติเลยแล้วมันก็จะ return home ใช่ไหมครับ แต่พอเราเปลี่ยนมาใช้เสานะครับตัวนี้ที่เป็นเสาแพดนะครับ สัญญาณของภาพเนี่ยมันก็จะรับได้ไกลนะครับไกลกว่าสัญญาณของวิทยุนะดังนั้น ภาพที่พี่ไม้ดูเนี่ยไม่เคยกลายเป็นสีดำนะครับแล้วก็แบบเหมือนกับจอบอดจอมืดนะครับแล้วก็ลำ return กลับมาเองนี่คือไม่มีเลยนะครับลำมันจะหยุดอยู่กับที่ก่อนนั่นหมายความว่าตัวรีโมทนะครับตัววิทยุที่พี่ไม้ใช้เนี่ยคือสัญญาณเนี่ยมันไปไม่ถึงละเพราะว่ามันมีบางอย่างมากั้นมาบังใช่ไหมครับแต่สัญญาณภาพจะยังคงเห็นเพราะฉะนั้นพี่ไม้ก็จะยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะ connect กันเองอัตโนมัตินะครับเราก็ยกลำขึ้นสูงนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนโหมดนะครับไปเป็นโหมด N แล้วก็เข้าโหมด M แล้วก็บินต่อได้เลยคือตั้งแต่ที่เปลี่ยนตัวเสาแพดตัวนี้มานะครับก็ไม่เคย return to home นะครับแต่เคยเบรกนะครับเบรกนี่คือเป็นประจำนะครับเวลาที่พี่ไม้บินแบบอ้อมหลังต้นไม้ใหญ่ๆอ้อมหลังเขาอ้อมหลังวัดอ้อมหลังเจดีย์แบบขนาดใหญ่นะ แต่ถ้าในพื้นที่ประมาณสักไม่เกิน1กิโลนี่คือไม่เคยเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะครับที่มันจะแบบ disconnect นะฮะหรือว่าภาพไม่กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีเลยนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะอุ่นใจนะครับถึงแม้ว่ามันจะเบรกอัตโนมัตินะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันเบรกในแต่ละครั้งเนี่ย ลำมันนะฮะมันเคลื่อนตัวไปเนี่ยไม่เกิน 1 เมตรนะครับจากจุดที่มันเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับพี่ไม้นะพี่ไม้คิดว่าโอเคเลยนะครับ ซึ่งในการบินเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบินไปไกลๆใช่ไหมแต่พอเวลาที่สัญญาณมันหลุดเนี่ยวิทยุมันไม่ถึงกันเนี่ยแต่พอเราเห็นภาพนะ เราก็จะรู้สึกแบบอุ่นใจละแล้วจากนั้นเราก็ตั้งสติใช่ไหมครับ เราก็พยายามที่จะหันลำเนี่ยกลับมาหาตัวเรานะครับ ยกลำสูงขึ้นนะ พอเรายกลำสูงขึ้นเสร็จใช่ไหมครับ สัญญาณมันก็จะ sync ดีแบบตามปกติเลย เราก็เปลี่ยนโหมดนะครับไปเป็นโหมด N แล้วก็กลับมาเป็นโหมด M ต่อ บินได้ตามปกตินะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่พี่ไม้ test มานะครับ ประมาณสัก 2-3 กิโลนี่คือชัวร์ๆแน่นอนนะครับว่าสัญญาณเนี่ยคือยังเป็นปกติ ยกเว้นว่าเราจะแบบว่าไปลับหลังเขาจริง ๆ นะครับ หรือว่าไปอยู่ในจุดที่มันแบบอับสัญญาณจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปพวกต้นไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหานะ โอเคนะครับ ก็คิดว่าน้องๆ น่าจะได้เห็นกันนะครับ ในส่วนของ DVR นะครับที่ขอมานะ พี่ไม้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ติดขัดจุดไหนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็ด้วยความยินดีนะครับ ติดต่อพี่ไม้เข้ามาได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปโย่